สวัสดีครับ พบกับผมห้องการทดลอง และวันนี้ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การโกงในโลกไฟเบอร์กันนะครับผม ตัวกันก่อนนะครับ ผมคือสตรีมเมอร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งในแอป Omlet Arcade นะครับผม ซึ่งผมก็ได้ stream ตามปกติ แต่แล้วก็มีมิจฉาชีพได้เอาเบอร์ TrueMoney Wallet ของผม ไปซื้อของออนไลน์ ซึ่งแน่นอนครับเขาต้องการรหัส OTP จากผมเพื่อไปจ่ายตังค์ให้เขานะครับ เราไปดูบรรยากาศตอนที่ผมโดนมิจฉาชีพก่อกวนกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ใบเตย ใบเตยหรือว่าใบเตยคือแซสซอรี่เนี่ยวะ ไม่รู้วะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหกดแล้วกันไม่ไหวแล้ว ใครโทรมาวะเดี๋ยวนะมีคนโทรมาวะ รอรับเสียงก่อนเด้อรับก่อนเด้อปิดแป๊บ อะไรวะ อ้าวผมไม่กดเหรอ กูไม่กดโทษ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยใครมาอะไรโทรหากูวะ เดี๋ยวนะ IQ New U Code เอ้า อะไรวะกูไม่ได้สมัครอะไรเลย Shopee เฮ้ยรหัสการยืนยัน Shopee ของคุณหมดอายุแล้วเฮ้ยส่งอะไรมาวะเนี่ย What ยืนยันเป็นความลับยืนยันความลับอะไรวะ ใครส่งรหัสที่อะไรมาเนี่ยแล้วโทรหากูด้วยเดี๋ยวนะ แล้ววางทำ ไม่ ผมโดน แฮ็กเนี่ยดิ มีรหัสยืนยันมาให้ใส่ผมมากแต่ว่าผมไม่ได้สมัครนะครับ บอกว่ารหัสยืนยัน Shopee AAT 24 รหัส 5 นี้ 6 นี้ 8 นี้นะครับแล้วก็ให้ยืนยันภายใน 10 นาที กรุณาเก็บรหัสไว้เป็นความลับ ซึ่งผมไม่ได้สมัครอะไรเลยเพราะว่าผมก็กำลังเล่นเกมอยู่แล้วผมสมัครได้ยังไงวะ ใครเอารหัสกูไปสมัครวะเนี่ย คือผมใช้เบอร์ TrueMoney นะครับที่ให้ทุกคน donate อยู่นะครับใช่ไหม ตอนนี้มีมิจฉาชีพนะครับได้ทำการ เอาเบอร์ของผมนะครับไปยืนยันรหัส Shopee นะครับ ซึ่งเบอร์ของผมได้ทำการตรงนี้ไง donate เนี่ยครับ แต่ว่าเสียใจด้วยนะครับพอดีผม ใช้มือถือ2เครื่องครับมือถือที่ผมใช้ donate นะครับมันเป็นอีกเครื่องหนึ่ง ถ้าผมใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องนั้นอ่ะแล้ว แชทมันจะแจ้งเตือนเบอร์ตรงนี้ไว้แล้วเขาก็จะเอา รหัสเนี่ยไปยืนยันเพื่อที่จะเอาไปซื้อของในของเขานะครับแล้วเก็บตังค์ให้ผมอ่ะ ให้ผมจ่ายตังค์ โอเค ยังคงส่งมาต่อเนื่องนะครับแม่ ตอนนี้ครับ6 7 8 9 20ข้อความครับ คุณนาเก็บรหัสของคุณไว้เป็นความลับ <laughs> เขาบอกให้ผมเก็บรหัสเป็นความลับดิผมบอกคุณไม่ได้ดิคุณ นี่นะครับผมก็เป็นความเสี่ยงของเขาเรียกว่า ความเสี่ยงของสตรีมเมอร์นะครับผมอาจจะโดนการ แฮ็กการอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับแอปนี้มันดีมากครับผมมันมี การ ห้ามรบกวนนะครับแล้วผมก็ได้ตั้ง ห้ามรบกวนไว้อีกรอบก็คือตรงนี้ครับห้ามรบกวนนะครับแหม แต่ว่าเครื่อง donate ผมมาอยู่อีกเครื่องนึงส่วนซิมที่ผมใช้นี่เป็นซิมเบอร์เน็ตใช้เน็ตครับส่วนอีกซิมใช้เป็นใช้โทรครับ แหมโอเคตามนั้น เราเริ่มโดนแล้วว่ะเราเริ่มโดนแสดงว่าเราเริ่มดังนะครับเราเริ่มโดนเลยว่าเริ่มดังละแหมถ้าคนไม่ดังไม่โดนกันหรอก คนไม่ดังเขาไม่โดนกันหรอกจริงเปล่า ตอนนี้มัน99ข้อความแล้ว ไอ้เบอร์ที่โทรหาเรา0060นี่เราสามารถเช็คได้ไหมว่ามันใครวะ แหมน่าจะใช่แหละรหัสอ้างอิง เท่ากับ WUYWO เล็ก O ใหญ่จะหมดอายุใน5นาทีนี้ <laughs> อะไรวะ รหัสโคตรเยอะเลย อ๋อมีอะไรอีกล่ะกรุณาใส่รหัส OTP อ้าวผมไม่ได้เลือกกันว่าโทษหมดแต่อ่าน เพิ่งโดนครั้งแรกกันดิเราฮามาก แม่ มิจฉาชีพมันกวนกูขนาดนี้แล้ว ไหนดูดิ ดูมีการ donate กูหรือยัง 153251โอ้โหเท่าเดิมต่างก็ยังเท่าเดิมไม่โดน donate กูเลยแต่กวนกูโคตร สำหรับสตรีมเมอร์ที่สตรีมผ่านโทรศัพท์มือถือและจำเป็นต้องใช้เบอร์ TrueBerry Wallet เพื่อให้คนมา donate ให้ผมมีวิธีป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพมาก่อกวนวิธีแรกนะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่สตรีมผ่าน Onway Arcade ก่อนนะครับแหมโดยที่เรามาที่ stream นะครับแล้วก็กดไปที่เกมที่เราอยากสตรีมนะฮะแล้วก็ ฮะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ แล้วก็กดไปเลยครับผม stream ผ่าน Online Market แล้วให้เรามาที่การตั้งค่าการ stream นะครับผม นี่ครับผมไปที่โหมดห้ามรบกวนนะครับ แล้วกดเปิดใช้งานได้เลยครับ ที่ก็จะทำให้ข้อความหรือการโทรที่เด้งขึ้นมานั้น ถูกห้ามรบกวนไปโดยปริยายนะครับผมทำให้มิจฉาชีพไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ โอเคพูดไม่รู้เรื่องหรอวะ ต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำสำหรับสตรีมเมอร์ที่ stream ผ่านโทรศัพท์มือถือ แต่ stream ผ่านแอปอื่นๆนะครับผม เราจะมีวิธีป้องกันยังไงครับ เพียงแค่เราเลื่อนลงมาครับ แล้วกดโหมดห้ามรบกวนเท่านี้ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้เช่นกันนะครับผมอ๋อชิวเกินถามว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่าครับ เรามาพิสูจน์กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองโทรเบอร์นี้นะครับ แหมซึ่งผมไม่บอกว่าเบอร์อะไรนะ ผมจะลองโทรนะ เปิดลำโพงนะครับว่าโทรอยู่ นี่นะครับ
True.
โทรนะครับ บอกว่าโทรนะครับ นี่ฮะอ๋อไหนวะ มันดังแล้วครับ ตอนนี้ครับแป้เราโทรหาเบอร์ของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมที่กำลังโทรอยู่ แต่ว่าไม่เด้งนะครับ เห็นได้ยินเสียงไหมครับ ตืดตืดตืดฮะ นี่ฮะ แม่ ไม่เด้งนะครับ นี่ฮะ แต่ว่ามันจะมาเด้งตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะเฮ้ยเห็นเบอร์กูหมดสายเรียกเข้านะผมอ้าวชิบหายเบอร์นี้เบอร์ TrueMoney Wallet มา donate ได้ donate ได้ เห็นไหม มันจะขึ้นมาแค่นี้นะครับ คือเวลาเรา stream อยู่มันจะไม่เด้งหน้าจอหน้าหลักเลย เพราะว่าเราเปิดห้ามรบกวนไว้แล้วนะครับผมก็ดีนะครับ วิธีป้องกันสำหรับการโดนมิจฉาชีพ กวนนะครับเอ้ยไม่เขาเรียกว่ากวนเขาเรียกว่าโกงนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับผมเจอกันใหม่เมื่อเกลือต้องการครับบ๊ายบายครับผม